Time2Go มาแล้วครับ ตอนนี้ก็มาต่อที่ Arashiyama นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปเดินในป่าไผ่
โอ้โหแรงดีที่หายเลยเนี่ย
โอ้พวกนี้แรงดี ผู้หญิงยังมีนะ ผู้หญิงก็มี ก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหารหมด มาร้านราเมงยืนกินใช่ไหม
ฮะ
กูต้องยืนกินพูดผิด
เอาเลย
<laughs> ผมไม่เอา
พอท้องเกิดมาปวดตรงนี้ขี้เกียจ
เนี่ยเนื้อย่าง
เนื้ออะไร เขาเรียกเนื้ออะไร
เนื้อวากิว
อันนี้
ดังโงะอันเท่าไหร่วะ
อันนี้อะไร
ดังโงะอ่ะปะ
ขากลับก่อน ฮะ
หืม
ขากลับ ขากลับ
กลับเดี๋ยวทะลุทางนู้นไง
อ๋อเดินออกมา มันเป็นพุทราเลย
ดังโงะแป้งไงแป้งโมจิ
แป้ง
แป้งโมจิเคลือบน้ำ
เคลือบคาราเมล
หวาน เออเคลือบคาราเมล อันนี้เราก็มาเดินป่าไผ่ ตรงนี้เขาให้รถเข็น รถเข็นในรถลากอะครับ
ที่ลากขึ้นเลยนะ
อืม
ที่คนนั่งอะนะ
ใช่ เพราะตรงคนเดินเขาไม่ให้
อ๋อให้แยกกัน
ให้แยกกัน
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวการจราจรติด
คนมาเดินที่นี่ค่อนข้างเยอะ ป่าไผ่มันจะเป็นกอเดี่ยว มันจะไม่ขึ้นเป็นกระจุกเหมือนของไทย ของไทยจะขึ้นเป็นกระจุกกระจุก
มีหนวด มีขน
มีคน
ไอ้อันนี้ก็ตัดมาเสียบเนี่ยใบ
ตัดมาเสียบ ตรงนี้ยังไม่ค่อยสวยต้องด้านใน ด้านในลึกๆจะทึบกว่านี้อีก
เหรอ โอ้เย็นดี
หยกที่นี่คนค่อนข้างเยอะ ฝั่งนู้นเป็นสุสาน สุสาน สุสานกลางป่าไผ่
คนอย่างนี้คนมีวงตระกูลเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ดูเยอะไม่เยอะขยะเต็มเลย
โอ้โหคนดูแลยังไงวะ
เดี๋ยวให้รถลากเข้า
สุดแค่นี้
ไปอีกอุ้ยลึกป่ะ มีศาลเจ้าด้วย ป๋าศาลเจ้า
เออ
ขอคู่นะ
นี่ก็ที่ต้องไหว้กันไหมเนี่ย
ฮะ
โอ้โหคนเข้า
คนเข้าเยอะ
ต้องรอก่อน
อันนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าโนโนมิยะ ศาลเจ้านี้ก็จะเด่นเรื่องขอคู่ เนี่ยจะเป็นขอคู่
เราจะนั่งตรงไหนต่อ
เนี่ย
เขาทำยังไง
ถัดจากศาลเจ้านะครับเราก็จะเดินเข้าไปในป่าไผ่ ที่นี่คนจะเยอะทั้งวัน หาแบบถ่ายเป็นส่วนตัวค่อนข้างยาก ต้องแบบ ช่วงเช้าหรือใกล้แสงหมด ช่วงเช้าหรือใกล้แสงหมดเนี่ยคนจะน้อย ถ้าอยากถ่ายเป็นส่วนตัวก็ ช่วงเย็น กับช่วงเช้า ตอนนี้ก็ 4:25 ก็ใกล้จะเย็นแล้ว 4:30 ก็พอดีอ่ะ จากนี่ไปนั่งรถเมล์ไปนิชิกิ นั่งไปนิชิกิแล้วก็เดินตลาดแป๊บหนึ่ง ดูว่ามีอะไรน่าซื้อ เนี่ยห้ามเข้าหลังวัด
เนี่ยนะ
หลังวัดก็ห้ามเข้า
หมดแล้วเหรอป่าไผ่
มอลึก
เหรอ
ลึก ยังไม่หมดเท่านี้
มันเหมือนกับแบบ เขาปลูกหรือว่ามันขึ้นเอง
ปลูกอ่ะ
เหมือนไผ่จีนเลยนะที่หนังจีนมันขึ้น
ใช่ เป็นลำเดี่ยวอ่ะ เนี่ยในป่าไผ่ยังมีให้กดน้ำเลย
อันนี้กระไหลแพงเหมือน โอ้โหกระทิงแดงเราก็มี
<laughs> มีได้บู แพงด้วย
นี่แหละที่ขึ้นที่บอกว่ามาข้างหลังเนี่ยตู้นี้แหละ
เนี่ยรถคันเล็กนิดเดียวเนี่ย พื้นที่เล็กนิดเดียวแม่งจอดรถได้ ว่าเขาใช้รถเล็กๆประหยัดพื้นที่ เนี่ยป่าสนเนี่ย ต้นสนนี่สวย เนี่ยด้านหลังวัดเทนริวจิ เนี่ยด้านหลังก็มีที่เก็บค่าตั๋ว
นะ
ด้านหลังก็มีที่เก็บค่าตั๋วเหมือนกันนะ นั่นของจริงอยู่นี่ นี่ถ้าป๋าจะถ่ายนี่ของจริงอยู่นี่ อันนี้จะเป็นป่าไผ่ที่ทึบเลย นี่ป่าของจริงอยู่นี่
อันนี้ตึบเลย
ด้านหน้าของเก๊ <laughs>
อันนี้ตึบ อันนี้ทั้งภูเขา
เนี่ยรกเลย เข้ามาลึกๆนี่ต้นก็ ค่อนข้างจะใหญ่ เนี่ยดูขนาดนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือ ดูนักท่องเที่ยว เขียนไว้มั่วนะ ทางก็จะเป็นเนินนะ เนินขึ้นเขา บอกป้องภัยใหญ่มาก นี่ขนาดเทียบกับมือใหญ่มาก
โอ้โห
ใหญ่กว่าฝ่ามือ
โอ้ถ้าทำไม้แบบมันจะสวยแบบธรรมชาติเลยนะเนี่ย
ด้านหลังมันก็จะเป็น ขึ้นมาจากเนินเขา
อันนี้เขาเขียนภาพเนี่ย
ใช่ ตรงนี้ก็จะมี เขียนตัวหนังสือ
ศิลปิน เขาเรียกศิลปิน
เขียนตัวหนังสือ ศิลปะ ด้านในก็เป็นป่าค่อนข้างสงบ เป็นเนินขึ้นเขา
อย่างนี้ผมเดินลงมาแล้วถ่ายจะดู
ตอนนี้ก็แสงอ่อนๆพระอาทิตย์กำลังจะตก
ลูกเต่ามายัง ตอนนี้ กำลังมาเดินป่าไผ่ วันนี้ไปมาล่อสามที่เลยพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าล่อ เอาให้หนำ
<laughs>
ใช้เงินหมดไปแล้วที 6,000 เยนละมั้งเนี่ยวันเนี้ย
น่าจะ
นะ6,000 เยนนะกินทั้งโง่
เออ
ซัดแต่พรุ่งนี้เบา
ยัง
ยัง อันนี้บ้านคนปะ น่าจะคนเฝ้าวะ
น่าจะคนครับอันนี้เราออกมาทางสวนสาธารณะ
等下不能放太晚，太晚这里都暗掉了。
ทะลุสวนไผ่แล้ว โอ้โห เป็นภูเขามันปลูกได้ยังไงว่าไผ่เนี่ย แม่งเรียบร้อยจริงๆไผ่ต้นใครต้นมันนะไผ่เหมือนไผ่จีนน่ะ
ไผ่กอเดียวด้วย อันนี้จะเป็นสวนสาธารณะ
นี่เป็นสวนละ เราต้องเดินไปทางไหน
ทางนี้ให้ป่ะ เราไม่ต้องเดินในสวน
อากาศเขาดีนะ แต่ตอนเย็นเนี่ยโอเคเย็นดีที่ป่าไผ่แต่แม่งกลางวันร้อนชิบหายเลยที่เดินไป
ไม่ร้อนไม่หนาว
ไอ้มดแดง เดินออกเดี๋ยวทะลุหลังป่าไผ่แล้วไปขึ้นรถเมล์กลับ ฮะ ทำไมก็มีอยู่เนี่ย2 อลูวี
ของเราพีส
ดีอย่างเงี้ยไม่ต้องไปกระทัวตายเลยเร่งรีบตายเลยเร็วเร็วเร็วตายนี่ เพราะเราก่อนมาเราดูเน็ตดูอะไรเรียบร้อย เราถึงได้โอเคไหลลื่น อันนี้ห้องน้ำป่ะ
ห้องน้ำ เข้ากันได้
ถ้ามีเงินที่นี่ก็มาได้ละ
นี่ผู้ชายฝั่งนี้
แม่งเอียนี่น่าจะเป็นแบบนั่งมาอะไรไง ข้ามถนนก็สะดวกสบาย รถเมล์รถอะไรเขาก็ไม่เร่งรีบมาบ้านเราโหเห็นรถแล้วกระโดดแทบรถยังไม่ทันจอดเลย นี่โตจอดนิ่ง
ตอนนี้ถึงจะลง
ก็เห็นไหมล่ะที่ถ่ายโอ้โหแบบ และเนี่ยชนบทเขานี่ก็โอ้โหเรียบร้อย เดี๋ยวเนี่ยไหว้ศาลแล้วกลับไปถูกรางวัลที่1ละ30 ล้านมึง
<laughs>
พยายาม ทำพาสปอร์ต <laughs> มาเที่ยวกันเองดีกว่า เดี๋ยวเนี่ยบอยหนึ่งแล้วเดี๋ยวออกค่าตัวให้เรียบร้อยเลยไม่ต้องกลัว อองเซ็นอีกตั้ง
เฮ้ยโรงแรมเรามีออนเซ็น
<laughs>
แต่ว่าต้องมาขอคีย์การ์ดจากเขา
มันไม่มีอย่างนั้นเลย
อ่า
<laughs> เอ้าทางนี้เขาก็เข้ามาได้เหมือนกันสองทางใช่ไหมเขาก็เดินลงไปโน่น
ได้อันนี้มัน อันนี้ริมแม่น้ำไงป่ะ
ไอ้เรืออันนี้ป่ะ
ไม่ไอเรือที่เป็นเรือพายอ่ะ
อันนี้ป่ะ
เรือค้ำถ่อตรงเนี้ย
ที่เราดูในเน็ตน่ะ
ที่มันเป็นค้ำถ่อไม้
และเรือทองอันไหน
เรือทองอยู่โอซาก้านั่น
อ๋อวันที่3ป่ะนั่นน่ะ
วันที่เราจะไปโอซาก้าปราสาทโอซาก้า
โอ้โหถ้าลูกม่อนมานี่ชอบตายเลยเนี่ย สะดวกสบาย
ทีนี้เราก็จะทะลุจากสวน
เพราะรถอะไรหนึ่งก็พาไม่ต้องกลัวหลงเลยรถลงเป๊ะเป๊ะแล้วรถก็วิ่งตรงเวลาโอ้โห มีหน่วง
อันนี้เราก็ออกมาจากสวนนะครับ
ที่เครื่องมีแต่เดินมาไม่รู้มัน
ออกมาจากสวน
ต่างคนต่างเดินไง
ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำ วันนี้เรือถ่อไม่มี
เพราะว่ามันแยกย้ายไงมันจองแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะบางน่าจะมีด้วยแหละแต่มัน
มีเรือจ้างเหมา
คือแล้วแต่ใครเดินมันไม่กี่ตัวไงมันแยกย้ายกันเที่ยวไง น่าจะมีอยู่ ส่วนใหญ่พวกเที่ยวคือเขาจองเวลาอย่างนี้แหละคือจองเอาช่วงโปรโมชั่นไงตั๋วเครื่องบินไปกลับมันถูก ค่าโรงแรมก็ถูก
อ๋อป้า ขากลับเรากลับ รถไฟดีกว่า
<laughs> ไปลงไหน
ฮะ
มีใช่ไหม
นี่
เออมีก็ไปรถไฟหรืออะไร
ก็ ใช้ตั๋วนี่
เออมันได้ใช่ไหม
ได้
เออได้ก็ไปรถไฟ ใช้ตั๋วใบเดียวขึ้นรอบทิศ
<laughs> ลืมนึกไปว่าเราเดินไปสถานี
มันได้ใช่ไหมเอาชัวร์
อาราชิยาม่าได้ ก็คือไปลงที่สถานีที่ผมบอกป๋าว่าจะมาป่าไผ่อะ
ถึงที่เลยใช่ไหม อ๋อไอ้ฐานนี้ที่แยก
เออน่ะแยกแล้วแล้วเราก็ต่อ
แล้วก็ต่อ ใช้บัตรด้วยอันนี้เหมือนกันเออเออ
ใช่ ดีได้บัตรไม่หาย <laughs> เกือบไปแล้ว
โอ้โหแม่ง เดบัตรเลี่ยดีเจอ
<laughs> เดินมาพอดีอ้าวดีนี่ไม่ใช่เหรอ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว อันนี้บรรยากาศ แม่น้ำนะครับ
ถ่ายไปก่อน เย็นดี
เดี๋ยวทางด้านโน้นก็จะเป็นสะพาน Kotetsukyo เดี๋ยวเราก็จะเดินข้ามสะพาน Kotetsukyo วันนี้เรือค้ำถ่อไม่มี จะมีเรือรับจ้างที่เป็นเรือค้ำถ่อ
น้ำมันตื้นเลยเปล่าแต่มันก็มีคน
มีแต่เรือเหมาลำทัวร์ เรือค้ำถ่อไม่มี
น้ำมันตื้นแล้วนะหรือประมาณเนี้ยน้ำ เรื่องปกติมันจะเยอะนะ
มันน่าจะประมาณนี้นะ
ลายผ้าอะไรนะ
อันนี้ก็โซน
ลายผ้าอะไรนะ
อะไรที่ กิโมโน
โอ้
อันนี้
ฮะ
ย่าน Arashiyama นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ
โอ้แน่จริงผู้หญิงเรากินเบียร์เลย
นี่
เออ
เนี่ยเป็น100 ปีแล้วราวสะพานเนี้ย
พวกไม้ไม่ผุด้วยดีโอ้ยังตึกอยู่เลยอ่ะ
ใช่
ถ้ามันผุมันก็คลุกคลุกคลุกเลยใช่ไหม
ใช่ เนี่ย
โอ้แต่ไม้ตอนนี้ไปตัดของเขาไม่ได้แล้ว
เพราะสะพานอันเนี้ย
ก็อนุรักษ์ไว้นะ
ไม้ สะพานนี้เป็น100 ปีแล้ว เพราะสะท้อนแสง
เดี๋ยวเอาไปตอนแสงก็เก็บภาพ
นี่เก็บทางโน้นนี่ป่ะ ยามเย็น ที่ Arashiyama ตอนนี้เวลา 5:05 น.
เดี๋ยวก็จะนั่งรถไฟ สายเคฮันลาฮันคิวไลน์ ไปสุดเลย แล้วก็เดินไป แล้วบรรยากาศสวยมาก ตอนนี้เราก็อยู่ย่านกิยองเลยครับ กลับมาจาก Arashiyama เดี๋ยวเราก็จะไป ร้านบุฟเฟ่ต์ เดี๋ยวเราจะผ่านซอยที่เป็น ร้านอาหารเล็กๆเยอะ ซอยนี้ บ้านสวยมาก เนี่ยเดี๋ยวมาเดินซอยนี้เนี่ย เนี่ยบ้านเก่ามาทำเป็นร้านสวยเลยทั้งซอย ด้านในนี้ก็จะเป็นบ้านเก่า สไตล์บ้านเก่า อันนี้เขาจะอนุรักษ์ไว้แล้วก็ซ่อมแซมทำเป็นร้านค้า สงสัยเราจะมาถึงก่อนหรือวะ
ไม่เป็นไร เดินเกรดๆไปก่อน
ใช่ไหม เดี๋ยวเข้าไปดู Second Street ก่อน ข้างร้านมา นี่ไงแม่น้ำ
สวยหน่อยเดี๋ยว
ดูแม่น้ำกัน
อันนี้เป็นศาลเขามั้งเนี่ย
ฮะใช่ครับ นี่แม่น้ำ เย็นๆเขาชอบมาเดินดูแม่น้ำกัน อย่ามานั่งเล่นริมแม่น้ำ หรือเราจะนั่งริมนี้กัน
ใจร้านเนี่ยไหน
ร้านอยู่ทางโน้นเดินไกลไป เดี๋ยวไปแถวๆโน้นดีกว่า ไปหาทางลง
อันนี้แม่น้ำเหรอ
แม่น้ำ
ถ้าเป็นของเราเรากินโลกโลก
ฮะ
ถ้าเป็นของเราประเทศเรากิน
เออ ในแถบนี้เป็นบ้านเก่าหมดเลย แล้วตกแต่งรีโนเวทใหม่ ทำเป็นร้านค้า
คลาสสิก
เออ ริมแม่น้ำ อิงอิง หลังจากเดินเล่นเสร็จนะครับ เราก็มากินที่ร้านโอซุซุมิยะนะครับ จะเป็นบุฟเฟ่นะครับ อาหารพร้อมเครื่องดื่มนะครับ 2 ชั่วโมงในราคา 2,500 เยนนะครับ
ครับถ้าใครชอบ vlog ในการแนะนำการเดินทางนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Have you ever felt?
Are you listening?
Okay.